พิธีบายศรีสู่ขวัญ บางครั้งก็เรียกว่าพิธีบายศรีหรือพิธีสู่ขวัญ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนน่าน ด้วยความเชื่อที่ว่า ทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิ่งนามธรรมอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าขวัญ ซึ่งมีหน้าที่รักษาประคับประคองชีวิตและติดตามเจ้าของไปทุกหนแห่ง การทำพิธีสู่ขวัญจึงเป็นการเชิญขวัญที่หนีหายไปให้เข้ามาอยู่กับตัว และเชื่อว่าเป็นการส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท บายศรีนั้นมีข้อสันนิษฐานว่าได้ประดิษฐ์ขึ้นมาจากคติความเชื่อของพราหมณ์ พิจารณาจากการนำใบตองมาประดิษฐ์บายศรี เนื่องด้วยใบตองนั้นเป็นของสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีมลทินของอาหารเก่าให้แปดเปื้อน พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นพิธีที่สำคัญ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับขวัญและจิตใจ เพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจที่ดีขึ้น ดังนั้นวิธีการดำเนินชีวิตแทบทุกอย่างจึงมักจะมีการสู่ขวัญควบคู่ไปเสมอ การสู่ขวัญจะช่วยให้เกิดสิริมงคล ชีวิตอยู่ด้วยความราบรื่น จิตใจเข้มแข็ง โชคดียิ่งขึ้น ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี หายจากสรรพเคราะห์ทั้งปวง เป็นการเรียกร้องพลังทางจิต ช่วยให้มีพลังใจที่เข้มแข็ง สามารถฟันฝ่าภัยพิบัติต่างๆ ได้ การสู่ขวัญช่วยทำให้เกิดมงคล ทำให้ดำรงอยู่ด้วยความสุขราบรื่น มีโชคลาภมากขึ้น และอาจดลปรารถนาให้ผู้ที่เคราะห์ร้ายพ้นจากสรรพเคราะห์ทั้งปวง ด้วยมูลเหตุแห่งการสู่ขวัญนี่เอง ประวัติความเป็นมาของพิธีบายศรีนั้นไม่มีหลักฐานแน่นอน แต่มีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยเชื่อว่าบายศรีนี้น่าจะได้คติมาจากพราหมณ์ซึ่งเข้ามาทางเขมร เพราะคำว่าบายเป็นภาษาเขมรแปลว่าข้าวสุก ส่วนคำว่าศรีมาจากภาษาสันสกฤตตรงกับภาษาบาลีว่าสิริ แปลว่ามิ่งขวัญ พิธีบายศรีสู่ขวัญยังไม่มีผู้ใดยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเป็นมาอย่างไร ผู้ที่ทำขวัญหรือที่เรียกว่าหมอขวัญก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเริ่มมีการทำขวัญตั้งแต่เมื่อใด เพียงแต่สันนิษฐานว่าเห็นจะมีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ โดยความเชื่อของคนไทยเชื่อกันว่าบรรดาคนทั้งหลายที่เกิดมาในโลกมีธรรมชาติอย่างหนึ่งเรียกกันว่าขวัญ จะมีประจำกายของทุกคน มีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาขวัญ เป็นเหมือนที่พี่เลี้ยงที่คอยดูแลประคับประคองชีวิต ติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่ง ในการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญจะมีเครื่องใช้สำคัญอยู่สองอย่างคือ เครื่องบูชาพาขวัญหรือเครื่องบายศรีตามประเพณี และด้ายดิบนำมาจับเป็นวงยาวพอที่จะผูกรอบแขนหรือรอบข้อมือได้ ในการจัดเครื่องบายศรีนี้ถือว่าเป็นของสูง เพราะเป็นเครื่องสังเวยเทพยดา ดังนั้นจะต้องจัดด้วยพานแล้วนำใบตองมาเย็บเป็นบายศรี
ก๋านสู่ขวัญบายศรีนี่ก็เป๋นก๋านสืบสานประเพณีของเมืองเหนือ ซึ่งได้ปฏิบัติสืบทอดกั๋นมาเป๋นเวลาเมินแล้ว ตั้งแต่เจ้นปู่ย่าต๋ายายแล้ว เป๋นก๋านเสริมพลังจิตทางด้านจิตใจ๋ หื้อผู้ป่วยตี้ป่วยด้วยโรคทุกชนิดทุกอย่าง หื้อได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านต่อสู้ชีวิต และหื้อผู้ป่วยนั้นหายจากโรคาและอาพาธ ซึ่งก็ได้ทำมาหื้อผู้ป่วยนั้นมีพลังจิตตี้แข็งขึ้น มีพลังจิตใจ๋ตี้จะต้องต่อสู้ชีวิตต่อไป อันนี้ก็เป๋นประเพณีตี้ทำหื้อผู้ป่วยนั้น